สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วกับโอมิตซูรามคำแหงค่ะ ตอนนี้นะคะโออยู่กับเจ้าน้อง xpander คันนี้นะคะ เป็น Xpander Cross มาดูเลยว่าโอแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้าง ชุดแต่งจัดเต็มเลยจ้า xpander คันนี้ ราคาของเขาอยู่ที่ 971,000 บาท เราจัดแต่งจัดเต็มให้ลูกค้าเลย ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้านะคะ ตัวนี้เป็นกระจังหน้าอัลพาร์ดนะคะ ที่เราติดตั้งให้ลูกค้าฟรีค่ะ หล่อๆแบบนี้เลย ส่วนกระโปรงหน้านะคะ ฝากระโปรงเนี่ยเราก็ติดตั้งโลโก้ Xpander Cross ตัวนี้ก็ติดตั้งสีดำให้เข้ากับกระจังหน้าอย่างลงตัวที่สุดเลยครับผม ลายล้อของเขานะคะ ตัวนี้ก็มาจากโรงงานเลยค่ะ เรามาดูคิ้วกันศาสตร์ค่ะ อันนี้เราก็ติดตั้งฟรีให้กับคุณลูกค้าเลยค่ะ มาพร้อมกับเบ้ากันรอยมือจับที่ติดตั้งให้อย่างลงตัวแบบนี้เลย ส่วนคันนี้นะคะ รอบคันเขาเราก็มีกล้อง 360 องศารอบคันมาให้คุณลูกค้าฟรีทุกรายการเลยจ้า ส่วนด้านบนจะเป็นแหลกหลังคาที่เป็นขนาดใหญ่นะคะ ตัวนี้ 1.6 เมตรกันไปเลย คันนี้ฟรีทุกรายการแบบนี้เลย ส่วนด้านข้างนะคะ เราใส่บันไดข้างให้ลูกค้าด้วย เป็นไง บันไดข้างนี้แข็งแรงมากๆนะคะ พร้อมกับติดตั้งประตูท้ายไฟฟ้าให้คุณลูกค้าด้วยเลยจ้าเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังเราก็ติดตั้งมาให้เลยนะจ๊ะ คันนี้บอกเลยว่าจัดเต็ม นี่ประตูท้ายไฟฟ้าเป็นไงเป็นไง ประตูท้ายไฟฟ้ากล่องทองด้วยจ้า โช้คก็ใหญ่แข็งแรงขนาดนี้เลย นี่ ยังไม่พอค่ะ เรายังมี นี่ เห็นอะไรไหม ตัวนี้จะเป็นพรม 6D ค่ะ พรม VIP เราก็จัดให้เลยจ้า พาไปดูด้านในค่ะ เป็นไง โอ้โห ไฟ ส่องเท้าสีฟ้าโดดเด่น เปิดเข้ามานี่ชัดแจ่มแจ๋วเลย ให้ดูเลยค่ะ หน้าจอก็เป็นขนาดหน้าจอ Android ขนาด 12 นิ้วนะคะ สุดยอดไปเลย เล่นหนังฟังเพลงได้สบายมาก ๆ เลยค่ะ และเราติดกล้องบันทึกหน้ารถให้ลูกค้าด้วย เป็นไงบ้างคะพี่ๆ กับเจ้าตัว xpander คันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าของแถมจุกๆ จัดเต็มแน่นกันแบบนี้เลย แล้วพี่ๆ ยังลังเลอยู่ฉันใด มาจองกับโอแล้วโอจะจัดแต่งให้เต็มฟรีรอบคันเลย สนใจโปรโมชั่นนี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม 0839972418 หรือทัก ID มาที่ NC575 โอรอพี่ๆอยู่นะคะ พร้อมบริการแล้วก็ส่งรถให้ฟรีทั่วไทยเลยจ้า วันนี้ต้องไปก่อนนะ บ๊ายบาย